เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ปามจะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายค่ะที่เดี๋ยวนี้มีหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราลองมาหารูปแบบใหม่ๆออกกำลังกายยามเช้าแบบนี้กันค่ะกับครูเก๋วรพจน์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าครูเก๋เนี่ยเป็นเป็นคุณครูของเหล่าเทรนเนอร์
ครับ
หลายๆท่านที่ในประเทศไทยรวมถึงต่างประเทศด้วย
ครับ
ในคอร์สที่เป็นแบบไหนชนิดไหนยังไงคะ
อ่าเราเรียกว่าเป็นเป็น Les Mills โปรแกรมนะครับอ่าเป็นโปรแกรมที่ที่ผลิตโดยอ่าประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาในประเทศไทยก็จะมีหลายโปรแกรมมาก
ค่ะ
ผมรับหน้าที่สอนในส่วนของ Body Pump กับ อาร์ พี เอ็ม
สอนเป็นคุณครูสอนคุณครูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเป็นเทรนเนอร์ครับ
นะคะและเดี๋ยววันนี้ครูเก๋จะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับปาล์มแล้วคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันด้วยแต่อยากรู้ว่าเทรนด์สมัยนี้ยุคนี้สาวๆเลยชอบออกกำลังกายประเภทไหนกันบ้าง
อ่ามี สอง แบบนะฮะ ตอนนี้เป็น healthy กับอ่า beauty นะครับ
ค่ะ
healthy ก็คือว่าตอนนี้อ่าคนเราก็ต้องการรักษาสุขภาพนั่น
อยากสุขภาพดี
ใช่ เพราะว่าในยุคยุคปัจจุบันเนี่ยฮะเวลาค่อนข้างน้อย ค่อนข้างจะ
ค่ะ
rush แล้วก็ต้องใช้อ่าประเวลาน้อย
เร่งด่วนอืม
แล้วก็ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายนี่ค่อนข้างจะต้องมากนะฮะ
ค่ะคือใช้เวลาในการออกกำลังกายน้อยแต่ว่าขอประสิทธิภาพสูงๆเลยเดี๋ยวนี้ก็มีแบบนี้เข้ามาแล้วด้วย
ในส่วนนั้น ใช่ครับ ใช่ครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ที ยี่สิบห้า การออกกำลังกายของ
ค่ะ
ที ยี่สิบห้า คือใช้ระยะเวลาแค่ ยี่สิบห้า นาทีแต่โอ้โหเหงื่อออกมาก
อืม
เหมือนเราไปวิ่งมาสัก่สองสาม
ใช
กิโลเลย
ใช
ลักษณะแบบนั้นครับ
่ ค่ะ และอีกอีกแบบนึงที่เพื่อบิวตี้เพื่อความสวยงามล่ะคะเป็นยังไง
อ่าเพื่อเพื่อความสวยงามก็คืออันนี้เน้นในส่วนของสุภาพสตรี
ค่ะ
อ่าเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้สุภาพสตรีเนี่ยเข้ามาออกกำลังกายในจิมมากขึ้น
อืม
ต้องการให้อ่าต้องการโชว์ muscle ในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่มากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
งั้นวันนี้อยากให้ครูเก๋นะคะสอนปาล์มพร้อมกับคุณผู้ชมกันเลยว่า อันไหนแบบที่เราพอจะสามารถทำได้ที่บ้านหรือว่าพอจะแบบหยิบยกอุปกรณ์ใกล้เคียงมาทำได้บ้าง
ได้ครับ
อันแรกเป็น
อันแรกนะฮะโอเคเป็นเป็นเทรนด์ในส่วนของการออกกำลังกายที่ที่เราเรียกว่าอ่า functional training ใช้ body weight นะครับในการออกกำลังกาย
ค่ะ ใช้ กำลังใช้น้ำหนักจากร่างกายของเรา
ใช่ครับผมใช้น้ำหนักจากร่างกายของเราอย่างแรกเลยนะครับคุณปาล์มคุณปาล์มยืน
ค่ะ
แยกขากว้างเท่ากับช่วงประมาณหัวไหล่นะครับโอเคคุณปาล์มยกมือไปด้านหน้านะครับย่อขาลงดันสะโพกลง
ค่ะ
โอเคครับแล้วก็ยืดตัวขึ้น
ค่ะ
ดีมากครับดันก้นไปข้างหลังนั่งลงครับดันเข่ามาข้างหน้า
เหมือนเรานั่งเก้าอี้นะคะ
ใช่ครับเหมือนนั่งเก้าอี้เข่าไม่เลยปลายเท้าดันตัวขึ้นครับ อันนี้บริหารในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขานะครับสะโพกต้นขาด้านในครับผมทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อุ้ยวันหนึ่งต้องทำกี่ครั้งคะ
โอเคทำทั้งหมดสามเซตเซตละยี่สิบครั้ง
I don't wanna get out without you now. You were same as always.
ส่วนอันดับต่อไปที่เน้นมากๆในส่วนของสุภาพสตรีแล้วเรียกว่าการใช้ body weight ด้วยเหมือนกันนะครับแกนกลางของลำตัว
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นท่า plank เป็นท่าเริ่มต้นโดยปกติโดยปกติเวลาที่ออกกำลังกายส่วนใหญ่ทุกคนจะพยายาม sit up
ค่ะ
นะฮะแต่เนื่องจากว่าพอ sit up ก็จะเจ็บหลังแล้วก็คอแต่ถ้าเริ่มต้นที่ถูกต้องจริงๆต้องต้องพยายามทำท่า
อืม
plank
ซึ่งแพลงก์เป็นท่าที่ดูเหมือนง่าย
ใช่ครับถูกต้องครับแต่ว่า
แต่ไม่ง่ายเลย
สิ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในการจัดจัดระเบียบของท่านะครับทำตัวให้ตรงนะครับยืดขาตึงยกสะโพกขึ้นนะครับทำตัวให้ขนานพื้นให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคคุณปาล์มยกเข่าขึ้นนิดนึงนะครับขอโทษนะครับ ยกสะโพกขึ้นอีกนิดนึง เก่งมาก เขม่าหน้าท้องและเกร็งไว้นะครับ กูดหัวไหล่สบายๆครับหัวไหล่สบายๆท่านี้นะครับในในส่วนของการออกกำลังกายเริ่มต้นทำสามสิบวินาทีแล้วพักครับวางเข่าสิบ สิบวินาที
แต่ยังอยู่ค้างไว้อย่างนี้เหรอคะ
ยังจะอยู่ค้างไว้อยู่นะครับครบสิบปุ๊บแล้วเริ่มใหม่ครับทำท่าแพลงต่อครับ
อืม
ดันตัวไปข้างหน้า โอเคท่าแพลงก็จะบริหารการออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องเอวแล้วก็ lower back นะฮะเป็นแกนกลางของลำตัวทำให้เรา sit up ได้ดีขึ้นทำให้เรา สร้างกล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องดีขึ้นนะครับ
The music in me. The music in
Very good เก่งมากครับผมวางเข่าครับ
อุ้ยแค่ท่านี้ท่าเดียวก็เหมือน
อันนี้เป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ
เหมือนได้ทั้งตัวแล้วอะ <laughs> ค่ะ
หน้าท้องนะครับโอเคในถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้มาเข้าจิมเราอาจจะทำวิดพื้นนะครับ
ค่ะ
สุภาพสตรีก็จะเน้นในส่วนของต้นแขนด้านหลังแล้วก็หัวไหล่เราก็จะมีท่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
tricep push up
ค่ะ
นะครับ มือกว้างเท่ากับ ช่วงของหัวไหล่นะครับถ้าเป็นแบบอย่างง่ายให้วางเข่าก่อนหลังจากนั้นลดตัวลงนะครับดันหัวไหล่ไปข้างหน้า
โอ
แล้วก็
้ย
push up ดันขึ้น นะครับ
กี่ครั้งคะ
เซตละสิบห้าครั้งนะครับทำทั้งหมดสามเซต
โอ้โห
Those flashing lights come from everywhere, where, where, where.
นี้เวลาที่เวลาที่เราออกกำลังกายลักษณะแบบนี้นะฮะเราจะเน้นในส่วนของแกนกลางของลำตัวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบเดิมเราจะดันสะโพกมาข้างหลังอันนี้เราจะใช้แกนกลางของลำตัวน้อยนะครับนี้ถ้าเกิดว่าเราดันสะโพกไปข้างหน้าขอโทษนะครับดันไหล่ไปข้างหน้าครับกูดเราก็จะใช้แกนกลางของลำตัวมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะโอเคยุบยุบตัวลงครับดันไหล่ไปข้างหน้าออกแรงดันขึ้นครับ กูดสำหรับการหายใจครับลงหายใจเข้า ดันขึ้นหายใจออกครับ เก่งมากครับเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้ แล้วดันขึ้นครับ Very good ครับ โอเคครับผมเก่งมากพักเหนื่อยครับเยี่ยม เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกตึงแขนนี่เลยค่ะ
<laughs> โอเคถ้าเกิดว่าในกรณีที่
ค่ะ
เรานะครับมี มีอุปกรณ์
ค่ะ
มีอุปกรณ์เช่น weight plate
แบบนี้
ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม resistance นะฮะทำให้ร่างกายทำงานเยอะขึ้นปกติอย่างท่าแรกผมสอน squat ไปโดยปกติเราจะทำ squat ปกติใช่ไหมฮะเท้ากว้างเท่าช่วงของหัวไหล่นั่งลง
ค่ะ
แล้วก็ยืดตัวขึ้น เก่งมากทำต่อไปครับ โอเคท่านี้บริหารในส่วนของ ขาทั้งหมดนะครับสะโพกก้นรวมถึงแกนกลางของลำตัวด้วย หลังจากนั้นเพิ่ม intensity ขึ้นนะครับย่อขาออกแรงดันมือขึ้นให้ weight plate อยู่เหนือหน้าผากดีมากครับท่านี้ก็จะช่วยเพิ่มความฟิตนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็ fat burn เก่งมาก
เซตละกี่ครั้งคะ
เซตละสิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งครับ
อืม ถ้าเราไม่มีเป็น weight plate แบบนี้เป็นดัมเบลเล็กๆอย่างนี้ได้ไหมคะ
เป็นดัมเบลเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถถือถือดัมเบลในลักษณะที่บีบข้อศอกไว้
ค่ะ
นะครับเหตุผลที่ต้องอพยายามบีบข้อศอกไว้เพื่อให้กล้ามเนื้อแกนกลางของลำตัวเนี่ยเกร็งและก็ทำงานอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
ค่ะ
นะครับลักษณะของการทำท่าเหมือนกันเลยครับ
โอ้ อันนี้ง่ายๆแบบว่าทำเองอยู่ที่บ้านก็ได้
อยู่ที่บ้านก็ได้
ค่ะ
ครับหรือว่าถ้าเกิดเข้ามาที่จิมก็เราก็จะมีอุปกรณ์ มากขึ้นเราก็สามารถมีการมีท่าในการออกกำลังกายที่มีความวาไรตี้มากขึ้นครับ
อืม ไม่กี่ท่าในวันนี้ เอ่อ ครูเก๋คะ ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เองที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะสามารถเล่นเองได้ที่บ้านนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับ
อืม
ท่านที่สนใจในการออกกำลังกายนอกจากว่าไปวิ่ง burn เผาผลาญแคลอรี่แล้วเนี่ยการกลับมาเล่น weight นอกจากสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้นนะฮะการเล่น weight ทำให้มวลของกระดูกมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับดีมากสำหรับสุภาพสตรีครับ
อืม แค่เอาท่าเหล่านี้ไปบริหารที่บ้านทุกวันรับรองว่าสวยแน่นอน
ครับ
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครูเก๋มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะแต่ว่าครั้งหน้าค่ะครูเก๋กับปาล์มนะคะ
ขอบคุณครับ
จะมีการออกกำลังกายสนุกๆเป็นคลาสเลยนะคะ มาฝากคุณผู้ชมด้วย ส่วนตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast.